น้ำและดิน มีฤทธิ์เป็นกรด ปรับสภาพด้วย ปูนที่มีฤทธิ์เป็นด่าง น้ำมาผสมกับปูน ขาวครับ ปูนขาวนี้เป็นปูนขาวเกษตรนะครับ ไม่ใช่ปูนขาวที่ใช้ก่อสร้างนะ ไม่ใช่ปูนซีเมนต์ขาวครับ ทางนี้ผมก็ใช้ ประมาณช้อน2ช้อนนี้ครับ2ช้อนชา1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้ไม้คน ให้ละลายนะครับแล้วก็ รดต้นไม้ เพื่อที่จะปรับสภาพช่วยให้มีสภาพที่ เหมาะสมกับการเจริญเติบโตขึ้น เพราะถ้าไม่งั้น จะเกิดอาการใบเหลืองใบจุด อันนี้ก็ได้รับข้อมูลมาจาก เกษตรไอดอลท่านหนึ่ง นะครับ ก็เอามาปรับใช้ดูแต่โดยปกติแล้วด้วยความที่พอมีความรู้ทางด้านเคมีอยู่แล้ว ก็จะพอเข้าใจได้ครับว่าการทำ neutralization หรือการปรับสภาพให้เป็นกลาง จากกรดเป็นด่างจากด่างเป็นกรดจาก ด่างเป็นกลางจากกรดเป็นกลางอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ได้ยากครับ เพียงแต่ว่าสภาพของการปลูกต้นไม้ที่เอื้ออำนวยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ครับ ก็จะไม่เป็นกลางเลยทีเดียว ก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็ลด <coughs> พวกนี้เพาะในร่มมาทั้งนั้น ร่มแล้วก็ร่มจัดด้วย ต้องเอามาปรับสภาพ อาทิตย์หนึ่งไม่พอครับ2 อาทิตย์ก็ บางต้นก็2 อาทิตย์แล้วก็ไม่พอครับ ต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะบางต้นนี่ ถูกปรับสภาพให้อยู่ในร่ม ร่มครึ้มๆร่มมากๆเลยนะมานานนับ เป็นเดือนหรือบางต้นก็อาจจะหลายเดือนครับ ก็ต้อง ให้เวลาเขาหน่อยครับ ต้นที่ปลูกแล้วก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้น้ำด่างเนี่ยครับ จริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อปูนขาวนะครับ ถ้าท่านไหนเนี่ยมีการเผาถ่านอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ขี้เถ้าอะครับขี้เถ้าก็เป็นด่างชนิดหนึ่ง ในการที่จะไปโรย หรือผสมน้ำ ราดรดดูนะครับ เป็นการช่วยปรับสภาพดิน ทีนี้ว่าด้วยความที่ดินตัวนี้ยังไม่ได้เคยถูกเช็ค สภาพครับว่า pH เป็นยังไง แร่ธาตุที่สะสมอยู่ในดินมีไหมมีเท่าไหร่ตัวไหนเป็นอย่างไร ก็เลยยังไม่สามารถที่จะ แม่นยำในการที่จะปรับให้ชัดเจน เดี๋ยวรอ สะดวกจะขุดดิน ไปให้กรม พัฒนาที่ดินหรือพัฒนาที่ดินจังหวัดก็ได้ครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดครับ ให้เขาตรวจสภาพดินให้ว่าโอเคดินเราเป็นลักษณะไหนเหมาะสมที่จะปลูกอะไรหรือปรับสภาพยังไง แต่ถ้าไม่สะดวก บางพื้นที่ก็จะมีหมอดินประจำตำบลนะครับ ใช้ประโยชน์ของหมอดินประจำตำบล ให้เกิดประโยชน์ครับ หน่วยงานรัฐบาลมีมาไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชนครับ ใช้งานเขาได้ครับ ขอความช่วยเหลือได้ครับถ้าไม่เรียกว่าใช้งานแต่โดยหน้าที่แล้วเนี่ยเขาควรจะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับบางท่านที่ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม ถึงรู้ว่า สภาพดินและน้ำเป็น กรด เพราะว่าผมบอกว่าผมยังไม่ได้ตรวจเช็คสภาพน้ำสภาพดินเลย ด้วยความที่ถ้าหากว่าใคร ติดตาม สวนกรรณ-เอง การ์เด้น ตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่เริ่ม จากที่ป่ารกๆหญ้ารกๆเนี่ยครับเราปรับพื้นที่เนี่ย แต่เห็นสภาพครับว่า มีน้ำขัง ปกติขังมานานแล้วด้วยครับมาเป็นสิบสิบปี มันก็จะมีซากพืชซากสัตว์ ทับถมตกตะกอนแล้วก็หมัก การหมักเนี่ยโดยปกติเนี่ย ตามธรรมชาติแล้วเนี่ย จะหมักด้วยการที่มีสภาพที่เป็นกรดครับ ดังนั้นว่าเมื่อ ซากพืชซากสัตว์ย่อยสลายก็จะเกิดสภาพที่เป็นกรดดังนั้นประเมินได้ว่า ดินที่นี่เนี่ย จะมีสภาพที่เป็นกรดครับ น้ำเองที่แช่อยู่ในนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะมีสภาพที่เป็นกรดเช่นกัน สภาพแวดล้อมทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเป็นไปทางด้านกรดครับ ดังนั้นว่า จากข้อมูลนี้เราก็สามารถที่จะประเมินได้ว่า ดินน้ำ ในพื้นที่นี้เนี่ยจะมีสภาพที่เป็นกรดครับ ส่วนจะมากน้อยแค่ไหนปรับอย่างไรให้เหมาะสมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้คือปรับจากกรด น่าจะเป็นกรดที่ค่อนข้างเยอะด้วยซ้ำครับ ก็ปรับให้มันอยู่ในสภาพที่ เหลือกรดอ่อนๆหรือสภาพที่เป็นกลางก็ไม่เป็นไรครับ แม่นยำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยตรวจสอบแบบอย่างที่พูดครับ เทสครับ เอาสาหร่ายมาปลูกในน้ำนี้ ไม่น่ารอดเหมือนกันด้วยดินด้วยน้ำ ที่สภาพที่เป็นกรดเยอะผมเคย เอามาปล่อยในนี้ครับ เนี่ยจะเห็น ผมไม่แน่ใจแต่ผมเคยเห็นบางที่น้ำลึกๆน่าจะลึกกว่า2 เมตรด้วยซ้ำครับ เขาใช้สาหร่ายหางกระรอกเนี่ยครับ ช่วยให้น้ำใส มันก็จะขึ้นเต็มเลยแล้วก็เป็นที่อยู่ของอาศัยของสัตว์เล็กๆน้อยๆแล้วก็ปลานะครับแต่นี้ผมเอามาปล่อยเนี่ย สภาพ ไหม้ เน่าแล้วก็ตาย ไม่รอดครับน้ำนี่ก็อาจจะจำเป็นต้องปรับสภาพมันเหมือนกัน เดี๋ยวดูวิธี จะค้นหาวิธีตอนนี้จริงๆมีวิธีอยู่ ในแนวคิดเนี่ยอยู่ 2-3 อย่างแล้วล่ะครับ แต่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ เพื่อที่จะหา solution วิธีดีๆวิธีที่เหมาะสมกับเราที่สุด ต้นทุนต่ำที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าจะเอาปูนขาว อันนี้ ไปโรยเพื่อปรับสภาพก็คงจะต้องใช้เยอะพอสมควรครับอาจจะไม่ทำเช่นนั้น นะครับ